สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัย และอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มีน
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมจนถึง 12 เมษายนค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมีนในเดือนกันยายนบ้างคะ
อือหือ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะ จะแม่นยำมากๆเลย
อื
ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร
ม
การงาน การเงิน ความรัก และบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไร ริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
อื มมาเลยค่ะน้องปลา
ตัวตนเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อื ม น้องปลาเนี่ยนะต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนคู่ เป็นเดือนคู่ที่อาจจะมีในเรื่องของการติดต่อคุยหรือถกหรืออะไรกันวุ่นวายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเหมือนเดือนนี้
ค่ะ
เราอาจจะรู้สึกว่าเราร้อนใจหรือใจร้อนมากไปนิดนึงนะจนกระทั่งนี่เลยค่ะก้าวไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
หัวตัวเองแตกเลย <laughs> ไม่รู้โดนอะไรมาคือจังหวะเหมือนกับว่าไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
แต่ก็ยังดีค่ะมากับ6ดาบค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวคือทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมาด้วยความรวดเร็ว ทำให้คุณรู้สึกว่าบางทีคนตั้งรับเนี่ยก็ไม่ทันนะจังหวะมีอะไรเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วคุณรู้สึกไม่ทันพอไม่ทันหงุดหงิดใครไม่ได้ลงกับตัวเองรู้สึกว่าเหมือนตัดพ้อตัวเองเดือนนี้เป็นอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว
อ่าฮะ อ่า
คนที่มีอารมณ์อ่อนไหวของคุณอย่างคุณเนี่ยนะทำให้คุณรู้สึกว่าท้อแท้ใจ
อ่า
คิดมาก
คือเป็นคนนอยง่ายไงคือเป็นคนนอยง่าย
อารมณ์ประมาณนั้นแหละ
emotional สูง
เหมือนกับจังหวะชีวิตจิตใจของคุณเดือนนี้ต้องทำงานค่อนข้างรุนแรงแล้วก็เหมือนกับว่าทำงานหนักทีเดียวทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะไปหากำลังใจจากไหนเนี่ยแนะนำหน่อยซิหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างคืออยากได้เครื่องยึดเหนี่ยวเหลือเกินเดือนนี้ฉันไม่ไหวแล้วมันเข้ามาพร้อมกันเหลือเกินไม่ใช่ไม่ดีนะทุกอย่างดีหมดเลยแต่เหมือนตัวเราอ่ะมันไม่ดีเองอารมณ์ประมาณนี้เลยเนาะมาดู
ค่ะ โทษตัวเอง
ใช่ลักษณะแบบนั้นเลยค่ะมาดูการงานเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาเลยการงานของคุณเป็น5ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
พร้อมกันเลยค่ะคุณบรรเลงเข้ามาพร้อมกันเลยใช้คำว่าบรรเลงเลยนะคือแบบว่ามาเป็นเพลงเลยนะ
<laughs> บรรเลง ค่ะ
แล้วมากับราชินีดาบด้วยเนี่ยคุณก็รู้สึกเลยว่า
โอเคค่ะ
มันเหมือนงานเดือนนี้เข้ามาพร้อมกันหมดเลยทุกอย่างเลยทุกเรื่องเลยคนทำงานประจำก็คิดว่าทำหน้าที่เดียวฉันก็ทำอยู่ตรงหน้าที่เดียวอยู่ตรงแผนกเดียวเนี่ยนะแต่มันมีไอ้งานตรงนู้นไอ้งานตรงนี้หัวหน้าเรียกไป เพื่อนร่วมงานหรือแม้จะนู่นนี่นั่นหรือเดือนนี้เป็นเดือนที่ฉันจะต้องมีผลงานส่งมารอบทิศทางเลยคนที่ทำงานอยู่ก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินล่วงเวลาแล้วนะต้องเอากลับไปทำที่บ้านอีกหรอรู้สึกการงานตอนนี้มันเยอะเหลือเกินสำหรับคนที่ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวก็รู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยนะความต้องการลูกค้าเยอะเหลือเกิน
อืม ค่ะ
<laughs> ความต้องการลูกค้าต้องการหนู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆนานาทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะจับตรงไหนก่อนล่ะเนี่ยฉันจะทำอันไหนก่อนล่ะเนี่ยพอทำตรงนี้ปุ๊บอันนั้นหลุดอันนี้รั่วอันนี้ไม่ทันอันนั้นไม่ได้คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยรู้สึกว่ามันรวนไปหมดเลย
อ่า คือตอนนี้มันโฟกัสไม่ได้ทุกอย่างมันผสมผเสปนเปกันไปหมด
แล้วยิ่งบางคนทำงานสองทางนะไม่เหลือเลยตอนนี้คือเหมือนชีวิตแบบว่าโอ้ฉันอยากได้อะไรที่แบบว่าอยู่ตรงกลางเพราะนั้นวันนี้เอาอย่างนี้ค่ะคุณกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนตั้งสติเอาแม่นๆก่อนเลยเอาแบบว่าตั้งสติให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันยืนหยัดอยู่ได้ฉันนั่งอยู่กับที่ได้แล้วฉันโฟกัสก่อนว่าลำดับที่1
<laughs>
2 3เหมือนเราจัดตารางอ่ะจัดตารางการเรียนการสอนอย่างนั้นเลยจัดตารางให้ชีวิตตัวคุณเองเลยว่าอันไหนสำคัญกว่าอันไหนสำคัญที่สุดแล้วต้องมีทักษะในการปฏิเสธหรือการยืดเวลาให้กับตัวเองด้วยเพราะว่าที่ต้องพูดในเวลานี้เพราะว่าดาวอังคารกับดาวพุธอยู่รวมกันในเรื่องของปากเสียง
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการเจรจาหรืออะไรต่างๆเล็งมาคุณต้องมีทักษะในการพูดเจรจากับผู้คนในชั่วโมงนี้ในช่วงเดือนนี้เขาเรียกว่าทักษะต้องมาเต็ม
ค่ะ
คุณต้องพยายามคุยให้ได้จังหวะนี้คุณต้องกดให้ได้คุณต้องเอาให้ลงคุณต้องทำให้สำเร็จถ้าคุณสำเร็จจุดนี้ได้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีปัญหาอยู่ก็จะเคลื่อนตัวไปได้แน่นอนนะคะมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
งานเมื่อกี้วุ่นวายมากรู้สึกว่าเหมือนแบบจับปูใส่กระด้งเลยนะพอมาเรื่องเงินเนี่ย
ค่ะ
ฟรีดอมเลยเงินเนี่ยมาเป็น the world ค่ะ
โอเคค่ะ
เงินนี่คือสดใสมากนะแล้วก็มากับ1เหรียญด้วยเห็นไหมคือภาพลักษณ์งานกับเงินต่างกันเพราะว่าจังหวะการเงินเป็นราชาโชคอยู่ในเวลานี้ก็ทำให้ตัวคุณเองมีโชคดีในเรื่องการเงินเข้ามาหลายอย่างเลยแต่งานน่ะอาจจะรู้สึกสับสนจนทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ปวดหัวพอหันมาดูเรื่องตัวเลขเรื่องเงินชื่นใจไงเพราะว่างานเยอะเงินก็เยอะตามด้วยทำให้คุณรู้สึกว่า
เออเออ ค่ะ
คุ้มค่าเหนื่อยหน่อยตรงเนี้ยจังหวะชีวิตหลายๆสิ่งหลายอย่างก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาทดแทนและจังหวะวางแผนในเรื่องของการซื้อการอะไรต่างๆนานาก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามีกำลังใจให้ตัวเองเพราะฉะนั้นเราไปยึดเหนี่ยวในเรื่องของอะไรอนาคตฐานะทรัพย์สินหรืออะไรต่างๆนานาเอาเป็นเป้าหมายในชีวิตได้ในช่วงเวลานี้
อ่า เป็นแรงบันดาลใจเพื่อให้คุณจะได้ไม่ต้องสับสนวุ่นวายมาก
ใช่
คนเราจะโฟกัสได้ทีละเรื่องค่ะ คือจะทำอะไรหลายๆอย่างทำได้ไหมทำได้แต่ว่าค่อยๆทำทีละเรื่องพอ
นะคะมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่
แล้วเดือนนี้ก็เป็นเดือนของความรักด้วยนะ มาเป็นราชาถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ก็มีความแบบเขาเรียกว่าละมุนสำหรับคนมีคู่นะแต่ละมุนแบบร้อนๆนิดนึงอะ
ค่ะ
<laughs> แบบเดือดๆนิดนึงมาเป็น2เหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
ละมุนแบบอาจจะมีความแบบว่าอาจจะจิ๊บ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 แบบเถียงกันมั่งไม่ตรงกันมั่งหรืออาจจะมีในลักษณะที่ว่าไม่ถูกใจไม่โดนใจอารมณ์ประมาณนี้เลย
ไม่ได้มีเรื่องราวใหญ่โต
ไม่มีค่ะมีแค่การโต้เถียงเฉยๆเพราะว่าดาว3 4อยู่ด้วยกันแล้วเล็งมาที่ตัวคุณนะ
ค่ะ
แล้วจังหวะคนที่ยังโสดอยู่ตอนนี้ก็เนื้อหอมเหลือเกินคุณบอกเลยว่าดาวพุธเป็นเกษตรด้วยเล็งมาเนี่ยนะมีคนเข้ามาฉันก็อยากโสดนะฉันรู้สึกว่าตอนนี้มันดีแล้วแต่ก็ไม่ได้ตอนนี้โสดไม่ได้เลยมีคนเข้ามาตลอดแหมน่าอิจฉาโสดไม่ได้เนาะก็มีคนมาคุยจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแต่ทำไมไม่ชัดเจนกับฉันสักทีเนี่ยในชั่วโมงนี้ฉันก็อยากมีคนชัดเจนนะ
อยากโสดแต่ไม่มีโอกาสโสดอ่ะ
อารมณ์ประมาณนี้แต่พอมีเข้ามาฉันอยากชัดเจนอ่ะแต่ทำไมก็ยังไม่ชัดเจนกับฉันอยู่อารมณ์แบบเหมือนกับว่าอยากจะได้อะไรที่มันแบบว่าทีเดียวเลยโอ้อยากจะให้รู้เรื่องไปเพราะฉะนั้นใจเย็นๆคุณแหมไปรอเรื่องงานก็พออยู่แล้วยังจะมารอเรื่องคู่อีกนะตอนนี้ก็ใจเย็นๆไปก่อนไปรอเรื่องงานเรื่องเดียวก็พอเนาะมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
<laughs> ค่ะ บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปคูณเป็น9ดาบค่ะ
โอเคค่ะ
งานเยอะจนนอนไม่หลับตอนนี้ก็ต้องบอกว่ารักษาสุขภาพหน่อยแต่ว่าโชคดีนะที่ดาวประจำตัวเข้มแข็ง
ค่ะ
แล้วมาเป็น Temperance ด้วย
อ่า
หลายๆคนน่ะเคยคิดอยากจะแบบเหมือนการปรับเปลี่ยนในลักษณะที่ต้องบอกเลยนะว่าบางคนอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายบ้านย้ายนู่นนี่นั่นหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรที่รู้สึกว่าทำให้ชีวิตเหมือนมีการ move on เกิดขึ้นในลักษณะนี้เพราะอะไรเพราะว่าอีกสักพักหนึ่งพอดาวราหูมาทับตัวเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเลยว่าฉันอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วฉันรู้สึกเหมือนพลังงานชีวิตฉันถดถอยฉันอยากจะปรับปรุงบ้านอยากจะปรับปรุงห้องนอน
อืม
อยากจะเปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรที่รู้สึกว่าให้ตัวเองอ่ะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพื่อเหมือนเป็นพลังงานชีวิตที่รู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็นพลังจักรวาลหรืออะไรที่มันสดใสมากขึ้น
อืม ค่ะ
แต่คุณก็จะได้รับผลตอบแทนนั้นในไม่ช้าแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวริต้ามีเสริมเพิ่มให้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ในช่วงระยะเวลานี้ที่เราอัดคลิปกันอยู่เนี่ยเป็นช่วงของเดือนสิงหาคมจะเป็นการทำนายของเดือนกันยายนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย
อ๋อ
ช่วง4เดือนหลังเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญมากที่สุดเลยค่ะเพราะว่าอะไรถ้าคุณจำได้เนี่ยริต้าเคยบอกมาว่าดาวพฤหัส12ปีจะมีการย้ายราศีเข้ามาอยู่ในเรือนแต่ละเรือนเนี่ย12ปี1ครั้ง
อืม
กว่าจะกลับมาอยู่ที่เดิมถ้าคุณสังเกตตั้งแต่วันที่17พฤษภาคมมานะคะดาวพฤหัสเขามาอยู่ตรงเรือนของราศีพฤษภเรียบร้อยแล้ว กว่าจะเป็นแบบนี้อีกรอบหนึ่งคืออีก12ปีแล้วเรือนของราศีพฤษภนี้คือจะเป็นเรือนที่มีดาวศุกร์เป็นเจ้าบ้านดาวศุกร์เป็นนางเอกเพราะฉะนั้นณช่วงระยะเวลานี้ให้คุณสังเกตดูดีๆช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาจะเป็นช่วงที่มีโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะแยะมากมายเวลาเราจะดูว่าความสำเร็จหรือว่าโชคลาภความหวังความศรัทธาความโชคดีของเราจะอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาให้ดูที่ดาวพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเขายังอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับว่าการ action การลงมือทำการจัดการการทำอะไรก็ได้ที่เอาตัวเองเนี่ยออกมาลงมือทำแล้วมันจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณเยอะแยะมากมายให้คุณลองย้อนกลับไปสังเกตดูก็ได้
อืม อืม
ว่าช่วงนั้นจะมีหลายอย่างเข้ามา
อ่ะ
เต็มไปหมดเลยดาหน้าเข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วแบบโอ๊ยนี่ก็อยากทำนั่นก็อยากทำเต็มไปหมดพอหลังจากกลางเดือนพฤษภาคมมา
อืม
ให้คุณสังเกตว่าคุณจะเริ่มช้าลง คุณจะเริ่มกรอง
อืม ไม่ได้แก่นะไม่ได้แก่ <laughs>
ไม่ได้แก่ แต่คุณเริ่มกรองมากขึ้นคุณเริ่มรู้ว่าอันนี้ไม่ใช่เอ้ยอันนี้เก็บไว้ก่อนเฮ้ยอันนี้ฉันชอบเฮ้ยอันนี้ฉันใช่อันนี้ฉันรู้สึกว่ามันใช่ช่วงระยะเวลานี้นับไปเลยจนถึงพฤษภาคมปีหน้าเนี่ย
อืม อืม อืม
เมนหลักของคุณคืออยู่ที่ตัวคุณและความสุขค่ะเพราะว่าพอดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตรงเรือนของดาวศุกร์เป็นเจ้าครองเนี่ยอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความสุขของคุณ
อืม
คุณได้เริ่ม action มาแล้วแล้วตอนนี้สิ่งที่จะมาวัดใจของคุณว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จวัดจากความสุขของคุณ
อืม
แล้วดาวศุกร์เนี่ยสิ่งที่เราทราบกันก็คือว่าดาวศุกร์เกี่ยวกับอะไรบ้างดาวศุกร์คือความสุขความรักเงินทอง
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขจะสร้างเงินทองให้คุณ
อืม
โดยการขยับขยาย
อืม
โดยความเชื่อโดยความศรัทธาของคุณเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวพฤหัสมารวมกันเมื่อคุณเชื่อว่าสิ่งนี้คือความสุขก่อนที่คุณจะเชื่อให้คุณรู้สึกก่อนว่าเฮ้ยฉันทำแล้วว่าฉันรู้สึกว่ามันใช่ฉันรู้สึกว่ามันเป็นความสุข
อ่า ต้องมั่นใจในตัวเองด้วยอืม
ใช่แล้วสิ่งนั้นจะนำพาเงินทองมาให้
ค่ะ
แล้วริต้าจะบอกแบบนี้อีกนิดนึงค่ะว่าช่วงเดือนกันยายนหรือว่า Virgo Season เนี่ย Virgo Season เนี่ยดาวประจำเดือนของ Virgo ก็คือดาวพุธ
อืม
ดาวพุธแปลว่าการติดต่อสื่อสารการนำสารการส่งสารเขาจะนำส่งสิ่งที่เป็นความสุขมาให้คุณให้คุณรับความรู้สึกนั้นดีๆจากตัวคุณจากภายในของคุณมันจะมีการย้อนกลับไปในช่วงนี้จะมีการทำงานของดาวพุธและดาวศุกร์นะคะสิ่งที่คุณเคยทำไว้
อืม
สิ่งที่คุณเคยริเริ่มไว้สิ่งที่คุณเคยคิดไว้ตั้งแต่ตอนเดือนพฤษภาคม
อืม
หรือว่าเดือนกรกฎาคมที่มันเริ่มทำแล้วมันยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ย มันจะมีการกลับมาอีกรอบหนึ่งให้คุณจัดการให้มันเสร็จช่วงเดือนปลายสิงหาตั้งแต่วันที่17สิงหาเป็นต้นไปเห็นได้ชัดคือหลังวันที่22สิงหาเป็นต้นไปจะมีการกอบโกยกอบกู้กลับมาทำมันให้สำเร็จในเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่เรื่องเก่าๆของคุณจะกลับมาให้คุณลงมือทำจะไม่ใช่เรื่องใหม่
อืม อืม
จะเป็นเรื่องเดิม
ใช
ที่มันต่อยอดแล้วคุณจะเห็นผลเมื่อไหร่ริต้าบอกวันที่เลยให้คุณเลยค่ะ
่
สิ่งที่คุณทำเดือนสิงหากันยาจะเริ่มเห็นผลชัดเจนหลังเดือนตุลาคมช่วงปลายปีเนี้ยจะเป็นเรื่องที่คุณจัดการกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางปี ทำให้มันเสร็จแล้วคุณจะเห็นชัดเจนในเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้คุณสังเกตเลยมันจะเป็นเรื่องเก่าๆทั้งนั้นเลยที่มันย้อนกลับมาเพราะว่ามันจะมีการเดินทางของดวงดาวที่ไปอยู่ดาวศุกร์เขาจะมีเวลา40วันช่วงระยะเดือนกันยายนนี้ทั้งเดือนดาวศุกร์จะไปอยู่ในจุดที่ใกล้โลกมากที่สุด พอเขาอยู่ใกล้โลกมากที่สุดเนี่ยเราจะเหมือนกับว่าเราจะมองไม่เห็นคือเขาจะเปลี่ยนมุมมองจากทางโลกแล้วมองไปดาวศุกร์บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าจริงๆแล้วคนจะบอกว่ามันมีการเดินถอยหลังจริงๆไม่ได้มีการเดินถอยหลังแต่เป็นการมุมมองจากโลกไปสู่ดาวศุกร์มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วพออะไรก็ตามที่มาอยู่ใกล้มากที่สุดสิ่งนั้นเขาจะเหมือนกับว่าจะเด้งหรือว่าจะตีกลับมาให้มันเป็นเรื่องเรื่องนั้นกลับมาอีกรอบนึงมันจะมีการเลโทรเกรดของดาวศุกร์นะคะแล้วก็ดาวพุธในช่วงเดือนกันยายนนี้เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าๆคนเก่าๆสิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำไว้จะมีการกลับมาทำให้คุณจัดการให้เรียบร้อยแล้วคุณจะจัดการเรียบร้อยเห็นเป็นรูปธรรมหลังเดือนตุลาคมแล้วสิ่งใหญ่ๆในชีวิตคุณที่จะมีการเปลี่ยนแปลงคุณจะมีการจัดการช่วงปลายปีนี้ค่ะพูดง่ายๆเลยลิต้าบอกแบบนี้ค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า
อื ม
ช่วง4เดือนนี้สำคัญมากในการตั้งใจทำในการทำให้มันสำเร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มาเร็วๆไม่ได้แบบว่าปุ๊บปั๊บรับโชคเหมือนตอนเมื่อก่อน พอเวลาดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนที่เป็นเรือนของพฤษภซึ่งเป็นธาตุดินแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นการสร้างความมั่นคงทางการเงินเป็นสิ่งที่มันเห็นเป็นรูปธรรมแล้วเห็นเป็นแบบยาวๆ
อืม
เห็นชัดเจนเห็นเยอะเห็นมากแต่ต้องใช้เวลาในการลงมือทำเพราะฉะนั้นอย่าย่อท้อต้องมีกำลังใจเพราะฉะนั้นใช้ความสุขภายในวัดดูว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุข
อืม
อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันอยู่กับคุณแล้วมันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขสิ่งนั้นที่คุณต้องแบกสิ่งนั้นที่คุณจะต้องแบบฉันทำแล้วมันไม่ได้เจริญเติบโตขึ้นฉันไม่ได้มีความสุขกับสิ่งนั้นเลยตัดเลยค่ะ
อืม อืม
เหลือแค่เวลาแค่ตอนนี้เท่านั้นปีหน้าจะเป็นอย่างไรคุณเป็นคนจัดการเองค่ะลิต้าจะบอกคุณว่านางเอกอยู่ที่ดาวศุกร์ ที่มีดาวพฤหัสมาเสริม แล้วก็มีดาวอังคารที่เกี่ยวกับการ action มาบอกคุณว่า ทำในสิ่งที่เป็นความสุขของคุณแล้วสิ่งนั้นจะเจริญรุ่งเรืองค่ะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งเราเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะอะไรดีๆอะไรที่คุณจะต้องรู้เราสองคนจะนำมาบอกคุณ
อืม ค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ